โอ้ย มันคือทรงเป็นหิวข้าวเลยเนาะบัด มันเป็นเที่ยงแล้วบ่ฮึ
ใส่เกิบดาวเชียงนอนนาเลี้ยงไก่รับได้บ่ผู้สาวหรือว่าสิเอาคนรวยมั่งมีเงินทองกองสำฟ้าไอ้ลูกชาวนาหน้าตาบ่ดี
เด้ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ็ดหยัง
ผู้ใดมาเอิ่นว้าวนอนเฮาก็ตื่นนี่เมื่อคืนยังนอนเดึกอยู่ เอ้า มันยังหมอ มีหยังเพื่อน เอานั่ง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 ซะก่อนนั่งซะก่อนมาจากไหนมาจากไหนนั่งซะก่อน
โอ้ย มาแต่นั่นแหละ
อ๋อเอาจากไหนตัวบาทนี่
หิวข้าวก็เลยว่าสิชวนตัวไปหาแนวกินอยู่บ่
มันจังโมงเลยยัง
เที่ยงแล้วเด้
ห่วยเขานอนเขาก็ลุกเลยเลย
โย่ตัวเฮ็ดหยังจะมาคือสินอนดึกแท้
อันสิไปหาหยังมากินอยู่นี่เขาเรียกเลย
โอ้ยก็สิว่าสิไป หาตึงแห
ตึงเฮีย
เออปิ้งปลาข้างน้องไว้ซั่นสิได้บรรยากาศ
โอ้ ดูดีเลย
เออ
ท่านเขาสิได้ไปส่วนหมู่ได้ป่ะ
ชวน
หมู่อีกสองคน
หมู่ เออ
ชื่อโซ้ยกับต้น
เออฮะ
เพื่อนสนิทมิตรสหายเขานี่แหละ
เออ
อันขั้นสั้นกันโอเคเดี๋ยวเราขอเวลาไป ล้างหน้าเปลี่ยนชุดแป๊บนึงได้บ่
เออเออไป
โอเคเดี๋ยวเขาสิตำนมไปส่งออกมาเธอเดียวเลยนะ
ได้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 
โอเค สิได้ เตรียมการได้บ้างเฮ็ดแนวอยู่แนวกินได้บ้างตำนมไปส่งตัวขั้นมาสิไปกินปลา โอ้ย
หมอ ไอ้
พร้อมแล้ว
ยะ
พร้อมแล้วเด้นี่
ไป
พร้อมแล้วเด้นี่
โอ้มีกองเขาหน่อยเว้ย ไป สวยมัน ทำเลย
โอ้ยขี่รถจังไหนไปใส่ซะเนาะ
โอ้ยเอ้ย
โอ้ย มา
ไปใส่สัว
แต่ว่านี่นะ
ว่าอย่างเงี้ยว่าดุนหลายว่าเถอะ
เอามาเบิดซุอย่างเลยนี่กระทะนั่นเอาไปน้ำมันสิพาไปทอดแหนี่
กระทะอีหยัง
หมอนี่ต้องเลยว่าสวนไปตึงแหอยู่นี่
เออ
ข้านหลายได้ยัง
เอาแป้งเอาหม้อเอากระทะไปนำ
โอ้ยเป็นบ่าวก็บ่อยากลงหนองนะเย่นี่มันเปื้อนน้ำกี่โพนหีหยัง
ว่าสิได้ทอด เฮ้ยเฮาสองคนลงเองก็ได้
เอาโตอยู่ผู้เดียวบ่เยนี่
บ่ได้ล่ะมีบักนึงมาถ่ายเล่นเกมลูกปืนน่ะมาล่ะ
ว้าย เอ้า
มือบ้ากันเลยนี่
โอ้ยเฮาว่าสิจะ พอดีเลยพอดีเลยมื้อนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
โอ้ ยไปไปไป
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานี่ว่านี่ล่ะ
ไปใส่พ่อมาผมตาเนี่ย
สิพาไปตึกแห
อืม
ทอดแห
จี้ปลาข้างน้อง
จี้ปลาข้างน้อง
ใส่นมไปชมแล้วหรอบ่
น้องไม่สมบ่มีปัญหาเตรียมการเรียบร้อย
มีปัญหา
อืม
ถ้ามีปัญหาอะไรท่ายมา
ของอยู่ไสของ
เดี๋ยวไปเอาของกันไปเอาของกัน ของตัวไหนเอาหน่วยใหญ่อยู่บ่ของ
ว่าอะไรเนี่ยนะปลาคือหนึ่ง
โว้คือหนึ่งกูเอาเกียรเด้อท่านตัวที่ฮอดไปได้ละของใหญ่บ่
ขี่มันก็ได้
ใหญ่บ่ ไปพร้อมเลยเด้เอา
เดี๋ยว คนตั้ง เยอะ4คนหุ่น แล้วเสียจังไดบาดนี่รถคันเดียวมันบ่ได้ดิ
ขั้นเดียวบ่
มีรถสำรองอยู่บ่
เขาต้องหารถพ่วง
อ๋อ นั่นเปรี้ยวรถอยู่มาต้องรถอยู่นั่นต้อง
นั่นบ่
เออรถอยู่นั่นตู้กูว่าบอกต้นสิขึ้นในรถอยู่สูขึ้นมอไซค์นั่งดีเลยสิมันสิตกเด้
โอเคโอเค
รถไฟเลยเขาเจ้าสิบ่ให้
รถอยู่กูนี่แหละรถอยู่
ไปทุกคน พร้อมแล้ว โอ้ยรถอยู่จังเลยมันใหญ่คักไงแท้ แกงว่าได้ตัวหนึ่งตัวนี้ ไป
โอ้
ลุดมือลุดมือ
ย
โอ้ยโอ้ยรถโอ้ยรถเต้
ไปไป
ไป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 
เอาแห
เอาไว้กูจังหมาน
ได้
เออเอาหมดเลยเอาโหลด
ยับไปอีกเลย
ตัวโหลดตึกแต่ ยังไปอีกเนี่ย
ยกรถยกรถเออ
เออ
เอาเดี๋ยว
เกิด
นั่งดีๆเด้เท่
เอา
วันไปอยู่เด้
ขึ้น
นั่งดีนั่งดี ไปไปไป
โอ้
โอ้ย เชี่ยกันเป็นไหน
ตามรถใจอยู่ครับรถใจโอ้ย
โอ้ยเชี่ยอยู่นี่ ไม่เอามันจะเท่กลับมามันเท่กลับมามันกลับมามันมันห้องเท่
โอ้
กลับมามันห้อง
ว้า
แรงเลย แรง มันจะกินได้สูงหิวเขาแห้งเด้
ได้
คำถามสุดฮอต
โอ้ยเจ็บ
ยังคือทอดแต่กอดว่าได้ ไปถามหยอกกันม่วนใจคำตอบง่ายๆก็คือแฟนเขา
ได้
แต่คิดก็ถึงว่าวันหนึ่งสิโดนกับเรา พบรักก็นานก็เศร้า
ไปหน้าแล้วไปกรุงเทพไปยังไงฮะ
ก็อาจมีเขาเป็นเจ้า
อยากหิวแล้วเย็นตกสะพานเด้อเออสิตกสิตกเอาดีดีเอาดีดี
ขับดีๆครับ
เนี่ย
ไปค่อยๆได้มาตกหลุมและหลุมหลักบ่มีได้อยู่นี่
กูคอยได้ตกหลุมดิ
บ่ได้มาหน้าตังโดน
เอายังไงมั่งห้ามเลยบุญอ่ะ
โอ้มึงมาคุยไรมึงเนี่ยมันพูดมาได้ตะโกนอุ้ยแล้วมึงละอักอยู่ตายเลยนะ คันไปหาก็บ่เห็นเลย
เอางามปานนี้เจ้าของหน้าสิงามจำได้วะ
โอ้
งานที่งานจังกัน
ย
จะเป็นเกมที่ว่ากูจะเกม
ไอ้บ้าอยู่นะมันสิขี้เกียจ
นางมีเกมอยู่บ่
บ่แม่นมีแต่มาลำ
โอ้ยมวนหลายเลยสิบ่
เออ โอ้ยไม่แม่นี่เออ
เดนางเดนางฟ้าจะนี่ระระมาเป็นดอกบา
โอ้ยเด้นะ
โอ้ยบ่ฮอด
ฟ้าจะนี่ระระเป็นดอกบา
มึงเจ็บบ่มาโอ้ยแท้ เจ็บบ่
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
จอดจอด
ปาด
โอ้
โอ้ยห่วงแล้ว
ย แม่งเลย
เอ
งามเลย
อจอดดีดี
จอดดีจอด
เปิดประตูเปิดประตู
เออ
โทษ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 
โอ้ย
โอ้ยเข่าก็เจ้ามุ่นเบิด
คอสิหักตายมันจะยากหรอกมันจะบ่ได้ตึงแห
เออไปไปเข้าไปบ้านนี้ ไป เนี่ย
ขี่รถนั่นนะ
บักหยองยังไม่
ไปนี่กระโดดไปโลดนายขอว่าทับ
ตาย เอาละลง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 
พอแล้วพอแล้วลงลงลงบ่นะเจ็บ
โอ้ย ไฟเจ็บตัวแล้วเนาะ
บ่กูบ่เป็นหยังนี่กู
บ่บ่บ่ ผมเป็นหยังหรอกครับนี่
เฮ้ย
อยู่รถมีประกัน
เรามีประกันคนเดียวกัน
ลง
รถนี่เรามีประกันนี่
โอ้มึงหมดแล้ว
ไปไป
เดี๋ยวไล่มามาหิวปลาแล้วเดี๋ยวดิ
หาตึกแหเลยโอ้ย
ดูนี่มันบักหอยมั้ย
หอยยังยี่นี่
หอยจืด
เออ หอย
บักหอยเลิฟซีน หอยจืด
ไปลงหนองเลยสู
ไป แหะคือผู้ใดคือ ผู้ใดคือแหเอาไหม
บักต้นนี่คือ
คือกูก็ได้
เสียแล้ว
เดี๋ยวยิงกันมันจะมีไผบานบัด
ต่อยบ้านเรียกใช่ไหม
กูสั่งกูเปิดก่อนก็ได้กูเปิดก็ได้
เอ อก็คือนี่ไหม
ไปย่างย่างแบบ
ดูคืออหย่าง
ไปน้องใด
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวที่มาน้องอย่างนี้
ย่างนะ
น้องใด
ย่างไง
ไปเถอะ
ย่างไปก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไปย่าง
โอ้ยเฮียกับเผาหลุดได้สูงโอ้ฮะโอ้ฮะ
โอ้ย
เอาผูกเขาตีล่ะ
เฮียเผาหลุด
ยายแหเสียคือมือนั่นได้สู
มันนี้จังไหนก็ได้กินเก็ดเด้อ
บ่มีดอกเก็ดมีแต่ปลาดุกปลาดุกข้างในไม่กิน
เก็ดเออกูกินเงี้ยงก็ได้
ปลาดุกบ้านกูปลาดุกบ้านกู
กูกินเงี้ยงกูกินเงี้ยง
น้องบน นี่เขาเอิ้นน้อง
เหลืองหลายน้ำก็ได้เอ้ามีขั้นใดน้ำบอกว่าดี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 
โอ้ย มอง
โดนลูกหันตัวมีขั้นใด
นี่ใครจะเป็นคนมาคนแรกนี่
มองมัน กู
เอาจับเอาแหที่ล่ะ
นี่ปลาบ่อนปลาบ่อน
จอบบ่อนจอบบ่อนได้สู
อัน โอ้บ่ไหวได้สุดแนวนี่เซ็กซี่กันอ๋อ
โอ้ย
มันบ่ได้ดอกมัน
จีเป็นมึงขากอีหางกูใจมึงอยู่ดอกยักบาท
ใส่สุดมั่วซั่วลงไปเอง สุดของแท้ก็ได้ดิ สุดหาอยู่หากินได้เก็บเห็ดก็ได้ย้อนตัวนี้แหละ
ดูการบาดเนี้ยนะ การบาดเนี้ยนี่
เปียกเฮ็ดยัง
มันไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะท่านผู้ชม
มึงเฮ็ดยัง
มันโนแมนนะครับอันมันก็มีธรรมดานะครับมันก็ต้องมีส่งเปลี่ยนธรรมดา
หนูต้องถอดโซ่โคโลโซ่ข้าวหลามมาดิ
อย่าว่าเขาลาม
เห็นป่ะ
รักงัว
หัวดอกบ่
เอาละครับอันโอ้ยก็เล่นไม่เสร็จละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ
จอบบ่
้
นี่กูว่าอยู่
ย อย่าเพิ่งลอย
กูว่าอยู่
อันที่บ้านเฮียนี่มันสิมั่วซั่วเด้แต่ว่าเฮากับไปอยู่กรุงเทพก็โดนเฮาอยากฮู้ว่าขั้นตอนเฮาสิหว่านแหนี่เฮาสิเฮ็ดจังไดครับท่าน
ดูนะ เบิ่งเด้อ การสิวานแหมันต้องจับจังซี่ซะก่อน
ใช้จับคือกันอยู่นี่
จับจังซี่แล้วก็เอามาห้อยศอกเอามาห้อยศอกจังซี่แหมันคือหยุ่งแต่ละ
นั่นแล้วนั่น
โอ้ย
เนี่ย
ครับครับครับ
เป็นเนี่ย
สิริวานบ่น้อมานี่
แหมันยุ่ง
แล้วเรายังไงก่อนครับ
แล้วเราก็ซาวอย่างนี้นะซาวจังซี่แล้ว
อยู่ใช่ไหม
เออจูบจังซี่แล้วก็จับทั้งสองข้างแล้วก็ ค่อย ยายออกมาอย่างซี่
ครับผม แล้วยังไงต่อครับท่าน
แล้วการบาน
บอลใช่ไหม
ไม่จบเลย
จบบอล
เอาใส่ครับเอาเลยเอาเลยผม
ดูการมานะเขาต้องบานแบบนี้
โอ้ยวานก็ว่าแตก ยังเอา
แบบนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เป็น
นี่ก็คือตัวอย่างที่บ่ดี
เฮ้ยเฮดเสีย
เฮียเสียล่ะ
เฮดสักคนปากเสียเลย
ตัวอย่างที่ดีบานนี่
ดูนะตัวอย่างนี้ดี อย่างนี้
บ้านแบบนั่นเด่น
ไปไปไปลงลงลงไปไปดังไฟไป
ได้
ไปดังไฟเอ้ย
ไป
ไปไปพวก
ไปดังไฟไปดังไฟ
พวกหัว ลูกค่อยๆได้แหกกูสิขาด
ลูกค่อยๆบ่
แหกพุ่น โอ้ยบ้านมึงบ่โดดปานนี่
ขอโทษขอโทษ
กูเปลี่ยนกูยุ่งไปยังไงไม่โดน
ถือว่ากูดังไฟบ่ติดดิ
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย หมดแล้ว หมดแล้ว
มันสิไพ่ได้สู
หมดแล้วมันคือมีตาไหมวะ
ว่าบักเทพไปไทย ว้า
โอ้โห
ไปยังเทน่ะไปยัง เขาเรียก
อันปลาตะเพียน
ไปอีตือไปอีตือ
นี่แหละเขาเอิ้นป่า
ไปยังก็ไปอีตือเนี่ยเนาะ ไปอีตือเนี่ยเนาะ
ปลาแบบเป็นปลา
ดูนะครับดูนี่คือป่านะครับ เอาเลยมันแล้วเนี่ย
เฮ้ยแกงไว้กู
คลอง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 
เอาของลงไปน้องเอาของลงไปน้อง
โอ้ย
อันนี้กูอยากจับปลา แล้วจัดเก็บไปมึงเอาผมที่แอลเลยเด้อ
เดี๋ยวมันดูดออกมาดิ
ยังหมัน อย่าปล่อยเล่นน้ำขึ้นนิทานก่อนดิสิ
ทำเขาส่ง
เอาไป
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวไปซักไว้รัก ไปซักไว้รัก
ไปหาตัวหาตัว
หาตัวจะได้หาป่า
เอากาแฟคนรวยมาดิสู
กูยังโดนลงแห้งเลย
ปี๊บตะปู โอ้ยกูไม่อยากดังไฟดอกแต่ว่าใจ
กูยังโดนลงมาถีบ
โอ้ยกาแฟคนรวยได้สูนี่ขีดนั่น เอาตั้งใจหาสุตั้งใจหากูตั้งใจดัง
ไฟตัวมันดังไฟ
ทุกหนังว่าติดอยู่ว่ากันดิ
เวลามันอยู่บาง อย่าไปต้นมันจะต้องเหยียบมัน
โอ้ย
ไปไป
โอ้คนผู้หายหาง่ายคือไม่ลำปอยแล้วเนาะว่า แม่นบ่สู
เออมาจักแล้ว ผมเคยหักอกเขาไม่ได้ถือเขาหักอก
บอกว่าจะบอกว่าวันคนผู้หาย
ดีเนี่ยมึง โอ้โห
จอมการ
สุดยอดบ่
เบิ่งใหม่นะเด้อเบิ่งน้องนะโดดไปโดดเลย
เจียวหรือปีก
เอาดีเลยบาทเดียว
ต้องไปเทละสู
โอ้ย
โอ้ย
อีหยัง
ยังสู
มึงเข้าไปหาหามึงยังนั่น
ใส่เนี่ย ใส่เนี่ย
โย่
มึงว่าแตกงามกูลูก
แม่งขาดละบาทเลย
เป็นป้าบ่โอ้ย
ปลายังไงมาขี้ไล่แท้พี่
โอ้ย
บ้านเอาผีโอ้บ้านเอาป่าไว้มาถือผี
ว่าจังได๋จะมาว่านแม่นโพโลเด้บักห่านี่
เอามุดมุดเบิ่งมุด้เบิ่ง
โอ ย
พวกว่ามันไปยังนั่นพี่พายมันเนี่ย
ไปบ่เป็น
พี่พายมันเนี่ยไปเอามันแม่ เอามันเอามันเอามัน
เอา
มันจะใส่เหรอมันไปใส่เหรอเฮ้ยหมอนไปใส่หมอ แพทย์ไปใส่เหรอว่าดีดี
โอ้ยโอ้ย
บักดำใจแล้ว บักดำตายแล้ว
โอ้ย โอ้ยกูว่าแล้วอย่าลงเลิก
บักดำตายแล้วเนี่ย
อย่าลงเลิกหลาย
ลงเรื่องไหนสิ
โอ้ย
บักดำตายแล้วฮู้
บ่มา
หามเอ้ยมันไปฟังซะก่อนสูดำดำจะตายเด้อ
ใจเย็นใจเย็นสู
ตายแล้วกู
ตึงแหก็ได้ยอมไม่ได้สู
บักดำตายแล้วพี่
มา
ตายแล้วดำมึง
โอ้ยหัวน้ำเข้าหูได้สู
กูได้เฮียนยังมาอยู่
พักเร็ว
กูไปอบรมมาอยู่
เอาเขาให้จังไดเลยล่ะครับคนจมน้ำ
ก็เจ้าซอยอันนั้นก็เจ้าที่แหละก็ยังให้วีน้ำใส่ยังสิ
มันตื่นบ่
เออ
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
บ่ตื่นเขาเจ้าจะบอกดำดำ ดำมึงชื่อดำมือต้องก่อน ต้องต้องเออต้องบักต้อง ทำนี่แหละ
ว่าสูยังกีตาย
เบิ่งเบิ่ง
มึงไปปอนนี่
ซิว
กูเองกูเอง
เตี๋ยวเลยเตี๋ยว
โอ้ย
โอ้ยดำตื่นแล้ว
ดำต้องเจอกู
ดำตื่นแล้ว ดำ
มือพายปอด
ก่อนเสียมากเลย
แต่ว่าได้ยังไง
ว่าสูได้พวกอูอยู่เด้เอา เนาะว่าบ่ หลายหลายอยู่ปลาดุกกูกินเงียงมันเด้อ เจ็บบ่ล่ะผู้ใดเอาขึ้น จะแสบเนาะสูปลาดุกไปไปไปในเวลาไปล่ะไปไปเมื่อเถียงเมื่อเถียงฮ้อนหลายเลยเย็นนี่
ไปไปไปเถียงเถียง
แม่กูมันมา
ข้างน้องก็ฮ้อนโพดเว้ยได้สิอยู่ได้
โอ้ย ไปไป
ขึ้นมาผิดเลยเนาะ
มาเถียงมาเถียง
เฮ้ยเถียงเจ้าของ
ผิวจึงไม่เสียนะจ๊ะ
วะโอ้ก็จริงไง
ไปไปไปขึ้นไป
มาสั่นเลยเตะขั้นใดเนี่ยมันกันห่า
โอ้ยเถียงต้องมันเป็นแนวนี้เนาะ
ก็โพด โอ้
ไปไป
ไม่ทั้งแข่งอยู่นี่
โอ้ยบรรยากาศ
นี่บ่นี่บ่
บรรยากาศดี
กูเข้าไว้ซะก่อนเตะ
อะไร
เข้าไว้ซะก่อน
หาดังไฟไหม
มาดังมาดังกูดังกูตีได้อยู่ข้างน้องอยู่มาเดี๋ยวขึ้นมาพี่
โอ้ยดังไฟจังได้
เต้งดังติดซ้ำนี่บ่ไฟนั่น โอ้ยจะอีหยังหรอว่าสิสูง่ายปลาบักหลายที่สุด
โอ้ บ่หลายดอก
เอาลงลงสิล่ะใครเด้อดังใครกูอยู่ข้างน้องอยู่ซั่น
เออ
กูว่าอยู่
คือเห็นกูเลยกูหนาว
หนาวหนาวก็มาฝีไฟมันเบิ่งดังเลย
หนาวมันเป็นหยังดอกบักต้องมาตกน้ำอีกมีแต่แนวกับแนวโอ้ย
ไปไหนเลยเย็นนี่
คือจังว่าไปไสนี่แหละอัน
แปลงซื้อของ
เศร้าเมื่อยมีแฮงเพิ่นบ่ไหวว่าซั่น
เกือบตายเนาะพี่พายเอามันเนาะสูเนาะ
ปิ้งปิ้งปิ้ง
พี่พายในเวียนเอาเรือมาจากกัน
จังหวะละที่ละ
ปิ้งปิ้ง
ไอ้เหี้ยมานานมาเลยสุด
อุ้ยกูไปกองเขาเลยตีมาหยังมาเมียนมาเลียลายถ้วยบ่
ห่วย บ่สนครับ
เบิดเลย
โอ้ย
โอ้ยกูเศร้ากูเศร้ากูเศร้าเลยกูเศร้าเลยสูบักเต้เก็บเลย
โตบ่กินเบิด โอ้โห
กินได้ กินแล้วกันสามคน
จากทางกูเห็นแต่ไม่เด้
ว้า
จังซั่นล่ะกลัวนุไปกินเหนียว
โอ้ โอ้ยกูไปข้าวเดียวเลยสูอ่ะห่วย
ไปมาเนี่ยตัว ดู ยังสิกินเอง
กินโดนเลยดิไปว่าเมียนเมียนเมียนคันมันบุ เบิดอีหลีก็เมียนด้วยไป
เมียนแน่
เขาเมื่อเขาเมื่อ
โอ้ยไป
นี่แต่ไล่กูได้ตอบกูเห็นเลย
เขาเมื่อเขาเมื่อ เขาเมื่อเขาเมื่อเขาเมื่อ
อีอะไรก็ไม่รู้
เมียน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 โอ้ย
เอาไปไปเจอทีมลงน้อง
หาเมียนก่อน ไปไป
ไปว่าต้องสตาร์ทเถอะ
ขึ้นมาขึ้นมา
เมื่อได้ยังนี่ ไป
เออบ่ไหวเลยเด้มาช่วย
มึงนั้นไม่ใช่ล่ะเฮ้ย
บ่จักเมื่อก่อนโลด
มึงนั้นไม่ใช่
บ่จักบ่สนแล้วบ่ไหว
จักบ่สนแล้ว
เจ็บท้องหลาย
เจ็บท้องหลายปวดขี้กลับมา
ขี้สิแตกเด้อ
มึงนั้นไม่ใช่ล่ะ
โอ้ยหากูเนี่ย หากูเนี่ยต้อง
แฟนเขาทั้งนั้นเมานานอยู่ยังคืน พากันแตกอยู่วืนวืน เที่ยวจับแต่มือนักร้อง